โจรป่ากับพระป่า สวัสดีท่านผู้ฟังคัมภีร์กัปป์สุดท้ายทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาฟังประสบการณ์ธุดงค์ของหลวงปู่อ่อนญาณสิริกันครับ เชิญรับฟังไปพร้อมๆกันครับ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลวงปู่อ่อนญาณสิริ ท่านได้เดินธุดงค์มาพบกับท่านพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล ที่อำเภอพลับ โดยท่านได้มาพำนักอยู่ที่วัดป่าบ้านพระณที่แห่งนี้ หลวงปู่อ่อนได้ทำการอบรมสั่งสอนชาวบ้านให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ท่านได้แสดงธรรมปฏิบัติตลอดจนการชี้เหตุผลสิ่งที่ควรและไม่ควรให้แก่ชาวบ้าน ประกอบกับปฏิปทาอันงดงาม จึงเป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้านที่อำเภอพลับแห่งนี้เป็นอย่างดี ชาวบ้านโดยทั่วไปในละแวกและใกล้เคียง ต่างพากันหลั่งไหลมาฟังธรรมกันเป็นจำนวนมากตลอดทุกวัน เมื่อนิมิตหมายอันดีงามสว่างไสวขึ้น ประชาชนต่างก็มากันมากหน้าหลายตาด้วยกัน คนดีมีมาก คนชั่วก็ย่อมปะปนอยู่ด้วยเช่นกัน ณ บริเวณป่าบ้านพระแห่งนี้ มีโจรไพรใจโหดอยู่คนหนึ่ง โจรคนนี้ได้หลบหนีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาอาศัยหลบซ่อนตัวอยู่ และคอยสังเกตผู้คนมากหน้าหลายตาที่หลั่งไหลเข้ามานมัสการหลวงปู่อ่อน ซึ่งเป็นพระที่ชาวบ้านเคารพนับถือมาก เมื่อมีผู้คนมากันมากๆเช่นนี้ จอมโจรใจเหี้ยมก็คิดว่า อย่างไรเสีย หลวงปู่อ่อนคงจะมีเงินทองมาก เพราะพวกชาวบ้านต้องมาทำบุญกับท่าน จอมโจรใจโหดคิดได้ดังนี้ ก็ได้เตรียมอาวุธคิดที่จะทำร้ายท่าน จอมโจรไปดักซุ่มคอยจะทำร้ายหลวงปู่อ่อนที่กุฏิ ในคืนหนึ่ง จอมโจรสังเกตเห็นว่าท่านหลวงปู่อ่อนจะต้องลงมาจากกุฏิแล้วท่านก็มานั่งหลับตาอยู่เพียงลำพังหรือไม่หลวงปู่อ่อนจะต้องลงมาเดินไปมาก้มหน้าลงดิน เหมือนกับว่ากำลังมองหาสิ่งของที่ตกหาย โจรใจโหดคนนี้หารู้ไม่ว่า นั่นพระธุดงค์กรรมฐานกำลังเร่งความเพียรภาวนาและเดินจงกรมเพื่อกำหนดสติสู่ทางบรรลุธรรม มันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น มันรู้เพียงอย่างเดียวว่าต้องการสมบัติจากพระ ต้องการเงินทองจากพระ มันจึงย่องขึ้นไปบนกุฏิเพราะความอดรนทนไม่ไหว เมื่อย่องขึ้นไปสายตาก็พบกับห้องอันว่างเปล่า มีเพียงกลดกลางอยู่อย่างเดียว โจรก็เข้าใจว่าหลวงปู่อ่อนคงจะซ่อนสมบัติไว้ในกลด จึงค่อยๆย่องเข้าไปใกล้กลด จอมโจรกระหยิ่มใจมาก ในใจมันคิดว่าคราวนี้คงจะต้องรวยแน่ๆ สมบัติคงจะมีมากมาย พระสงฆ์องค์เจ้าจะไปใช้อะไรมาก เงินทองอาหารเหลือเฟือ ชาวบ้านนำมาถวายทุกวัน เราจะเอาไปให้หมด เมื่อจอมโจรคิดได้ดังนั้นแล้วมันก็จับชายมุ้งกลดค่อยๆเลิกกลดขึ้น ทันใดนั้นความตระหนกตกใจเข้ามาแทนที่ส่วนความกระหยิ่มย่ำใจพลันหายไปสิ้น จอมโจรตกใจสุดขีดตัวชาไปหมดทั้งตัวเพราะสิ่งที่กลิ้งออกมาจากกลดนั้นเป็นหัวกะโหลกผี จอมโจรเห็นอย่างชัดเจนว่ามีแต่หัวกะโหลกผีอย่างอื่นไม่เห็นมีอะไรอีกเลย โจรใจชั่วถอยออกมาทั้งโกรธทั้งตกใจตกใจก็เพราะหัวกะโหลกที่กลิ้งออกมาที่โกรธนั้นก็เพราะผิดหวังอย่างแรงเมื่อสมบัติที่คิดว่ามีมากมายกลับว่างเปล่าเสียได้ มันจึงลงมาดักรอหลวงปู่อ่อนอยู่หน้ากุฏิของท่านอีกครั้งในใจของมันก็ยังเข้าใจว่าหลวงปู่อ่อนไม่อยู่ในกลดไม่อยู่บนกุฏิก็ต้องเข้าหมู่บ้านไปแสดงธรรมแน่ๆความมานะพยายามที่จะทำร้ายพระสงฆ์องค์เจ้าของคนใจบอดมืดมิดเช่นมันยังดำเนินไปเรื่อยๆแทนที่จะเกรงกลัวเพราะหัวกะโหลกมาเตือนในการกระทำของมันมันก็หาได้สำนึกไม่ มันนั่งรอตั้งแต่หัวค่ำจนดึกดื่นใกล้จะสว่างเสียให้ได้ ทันทีนั้นมันก็เห็นหลวงปู่อ่อนห่มผ้าเป็นปริมณฑลกำลังเดินลงมาจากกุฏิ จอมโจรก็คิดในใจว่าเอ๊ะอะไรกันนี่ก็เรานั่งเฝ้าท่านอยู่ตั้งแต่หัวค่ำจนใกล้รุ่งแล้วและที่บนกุฏิก็มีแต่หัวกะโหลกผีไม่เห็นจะมีท่านอยู่แล้วจู่ๆท่านเดินลงมาจากกุฏิได้ยังไงแล้วท่านขึ้นไปตอนไหนเพราะเราก็เฝ้าดูตลอดมันทำให้จอมโจรแปลกใจยิ่งนักแต่ด้วยความอยากได้ความโลภที่ยังมีอยู่มันจึงจะทำร้ายหลวงปู่อ่อน ฝ่ายทางหลวงปู่อ่อนท่านก็รู้การมาของจอมโจรใจชั่วคนนี้เพราะท่านไม่ได้ไปไหนท่านนั่งภาวนาอยู่ในกลดตลอดแต่เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถท่านจึงเดินลงมาเดินจงกรมตามปกติของท่านท่านไม่ได้สนใจกับโจรเลยแม้แต่น้อยท่านเดินจงกรมไปจนสุดทางแล้วก็เดินกลับมาอยู่อย่างนั้น จอมโจรไม่เข้าใจการกระทำของหลวงปู่ท่านเพราะเห็นท่านเดินไปเดินมามันจึงค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆท่านพอหลวงปู่หันหลังให้กับมันมันก็ยกอาวุธขึ้นที่จะทำร้ายแต่เป็นที่น่าอัศจรรย์แสดงปาฏิหาริย์ร่างของหลวงปู่อ่อนค่อยๆเลือนลางหายไป จอมโจรพยายามที่จะทำร้ายท่านหลายครั้งหลายหนแต่พอมันเงื้ออาวุธขึ้นมาที่จะทำร้ายร่างของหลวงปู่อ่อนก็เลือนหายไปทุกครั้ง จนในที่สุดจอมโจรร้ายก็เหน็ดเหนื่อยเพราะเวียนตามที่จะฆ่าทำร้ายหลวงปู่อ่อนหลายเที่ยวจึงทรุดกายลงนั่งอย่างอ่อนกำลังเต็มทน หลวงปู่อ่อนท่านได้ใช้อำนาจอภิญญาเร้นลับภายในของท่านเพื่อทรมานโจรใจร้ายคนนี้ ท่านบังคับจิตใจของจอมโจรใจร้ายให้อ่อนลงจนพอสมควรแล้วหลวงปู่อ่อนจึงได้เรียกจอมโจรให้เข้าไปหาท่าน ประโยคแรกที่ท่านเรียกจอมโจรถึงกับต้องตกใจตัวสั่นหันไปทางเสียงบนกุฏิมันค่อยๆคลานไปหาท่านอย่างคนที่มีจิตใจเลื่อนลอยพอไปถึงหลวงปู่อ่อนท่านพูดขึ้นว่า อาตมานั้นเป็นคนรวยจริงแต่รวยธรรมะ ส่วนทรัพย์สมบัตินั้นอาตมาไม่มีหรอกสมบัติของอาตมาก็มีผ้าที่ครองอยู่คือผ้าสามผืนกับบาตรลูกเดียวเท่านั้น หลวงปู่อ่อนพูดจบก็หยิบบาตรส่งให้จอมโจรดูจอมโจรใจหายวาบเพราะครั้งแรกตนเห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นกะโหลกผี จอมโจรมองดูบาตรที่อยู่ในมือของหลวงปู่อ่อนด้วยหัวใจเลื่อนลอยมันพยายามทบทวนการกระทำของตนอยู่พักหนึ่งก็บังเกิดความละอายใจที่ตนคิดร้ายก่อกรรมทำชั่วในครั้งนี้ จอมโจรสำนึกผิดกลับจิตใจด้วยการก้มลงกราบแทบเท้าสารภาพความผิดแก่หลวงปู่อ่อนและได้ให้สัจจะกับหลวงปู่อ่อนว่า ท่านพระอาจารย์ครับ กระผมเป็นคนบาปที่คิดไม่ดีกับพระอาจารย์บัดนี้ตาสว่างใจสว่างได้แล้วกระผมจะขอให้สัจจะณบัดนี้ว่า กระผมจะขอเลิกจากการเป็นโจรคนพาลจะขอกลับตนเป็นคนดีหากินอย่างสุจริตไม่ขอก่อกรรมทำเวรอีกต่อไปและขอให้ท่านพระอาจารย์โปรดอโหสิกรรมยกโทษให้แก่กระผมด้วยเถิด หลวงปู่อ่อนญาณสิริยิ้มรับด้วยความเมตตายิ่งท่านได้พูดกับจอมโจรกลับใจพร้อมกับกล่าวตักเตือนดุจบิดาตักเตือนบุตรด้วยความอ่อนโยนว่า เธอได้สำนึกผิดเพราะความหลงผิดของเธอได้แล้วนั้นนับได้ว่าเธอยังเป็นบุคคลที่มีบุญมีวาสนาอยู่บ้างเราจะขออวยพรให้เธอจงสำเร็จผลดังตั้งใจไว้นะเธอจงจำไว้นะผู้มีธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่กับจิตใจอยู่กับตัวดีกว่ามีทรัพย์สมบัติอื่นๆในโลก ครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งประสบการณ์ธุดงค์ของหลวงปู่อ่อนญาณสิริครับ สำหรับในคลิปนี้คัมภีร์กัปป์สุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและรับชมนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมนะครับ สวัสดีครับ